อ่านไพ่ ประจำวัน วันนี้ หุย แบบว่าซึบสองซึบก็ออกมาเลย เรื่องที่จะต้องพูดถึงคือเรื่องอะไร สามเหรียญครับ ฝั่งทางซ้ายเนี่ยคือ ผู้ที่เป็น ผู้สร้าง ส่วนฝั่งทางขวา ฝั่งทางขวาเนี่ยคือสองคนเนี่ยเอาบูปรินท์อะไรสักอย่าง มา ออเดอร์กับคนนี้ ทีนี้ ท่านผู้ฟังนั้น จะเป็นฝั่งไหนกันหนอ แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีสองคน สองคนนี้ก็ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟัง เป็นฝั่งนี้ก็ต้องมาดูกันอีก step หนึ่งว่าเป็นคนไหน ทีนี้เนี่ย ไพ่ใบนี้ เมื่อ refer เข้ามาถึงตัวเองอุปมาอุปไมยก็คือ เอ่อ เรื่องของ resistance หรือเรื่องของแรงต้าน เอ่อ แรงต้านจะมีสองประเภทครับ จากซ้ายไปขวาต่อกันเหมือนกัน คือเริ่มจากคิดว่า เอ่อ แรงต้านประเภทแรกมันจะเป็นความรู้สึกโหวงโหวงเดนเดน อันนั้นคือ อันนั้นคือ misalign หรือว่า way หรือวิธี approach วิธีเข้าหา หรือสิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่ลองสำรวจดูใหม่ก่อนที่จะลงแรงลงไป ทีนี้ มาอีก step หนึ่งถ้าสิ่งที่จะลงแรงอ่ะใช่ ก็มาดูว่า เอ่อ มีแรงต้านใน step ที่สองไหม แรงต้านใน step ที่สองก็คือหน้าตาเขาจะเป็นแบบความกลัว ความกลัวความลังเลอะไรบางอย่าง อันนี้เนี่ยก็เช่นเคยอย่าไป brute force อย่าไป push through อย่าเอา discipline หรือเอาพวกวินงวินัยไปทาบและพุ่งทะลุอันนี้คือล่วง เอ่อ วิธีคือ ให้เช็คดูว่า มีอะไรบางอย่างขาดไป คือสิ่งที่จะทำหรือ way ที่จะทำอะไรพวกนี้มา มาใช่แล้วแหละ แต่ มีส่วนประกอบอะไรบางอย่างที่ ยังต้องไป ตามหามาเติมให้ครบ อย่างเช่น อยากจะทำอาหาร วันนี้ ฉันอยากกินข้าวมันไก่ <laughs> คุณก็ต้องแบบเช็คดูว่าในบ้านคุณในครัวคุณ มีไก่ยัง มีข้าวยัง มีแตงกวา มีชาม มีแบบ <laughs> น้ำลายไหล มีเครื่องทำน้ำซุป มีรากผักชีอะไรแล้วหรือยัง นะครับ นั่นแหละ ก็คือ จะเอ่อคิดได้สอง step สอง way สองชั้น ทีนี้ก็กลับมาที่ไพ่สามเหรียญไปซะยาวน้ำลายไหล ขออภัยท่านผู้ชม เดี๋ยวแบบ อืม ทำไมต้องข้าวมันไก่ก็ไม่รู้เนาะ คืองี้ อันนี้เนี่ย ถ้าอยู่ฝั่งนี้หมายความว่าคุณจะต้องมี way way approach มาแล้ว แต่ว่าคุณมีพวก requirement พวกอุปกรณ์หรือ resource ครบไหมเพื่อที่จะลุยส่วนฝั่งนี้อันนี้ก็คือแบบว่า คือเหมือนเช็ค way ว่าอ่ะมีสองคนสองคนนี้เห็นไปทางเดียวกันไหม ถ้าเกิดว่าสองคนนี้ไม่ได้เห็นไปในทางเดียวกันใน blueprint เดียวกันเนี่ย ก็ไม่สามารถมาที่ step นี้ได้ที่เป็น step เริ่มลุย สรุปอีกรอบเมื่อกี้ที่พูดมานี่มันอาจจะงงๆอ่ะลำดับกันใหม่ หมายความว่าเริ่มจากสองคนนี้ก่อนสองคนนี้จะต้องมีความเห็นที่ตรงกันจนออกมาเป็นแผ่นกระดาษที่ชัดๆหนึ่งใบ จากนั้นเนี่ยก็นำไปให้บุคคลคนนี้ บุคคลคนนี้เขาก็เริ่มลุย ซึ่งถ้าเมื่อมาถึงบุคคลคนนี้ step นี้ก็จะเป็นเรื่องที่ว่า Resource Requirement Support มาครบไหมที่จะไปลงมือในการสร้างสรรค์สิ่งใด เฮ้อะเราไปดูขยายกันต่อ ดีกว่า วันนี้มาแปลกสามเหรียญในวันหยุด <laughs> ไม่ใช่วันหยุด วันนี้วันอาทิตย์ฮะใบแรกได้ Seven of Pentacles ขึ้นมาตามบรรยากาศของเนื้อหาที่พูดถึงเลย Seven of Pentacles ก็คือการ evaluate การตรวจสอบผลลัพธ์ที่มาจากการสร้างสรรค์แบบมีความสัมพันธ์หลายคน หรือถ้า refer ถึงการสร้างสรรค์ด้วยตัวคนเดียวได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เอ่อ เราเป็นมนุษย์อินดี้ เริ่มแรกเราก็ต้องมีการวางแผนก่อน วางแผนออกมาเสร็จจนได้แผนบูปินเราก็มาเริ่มลงมือ ตอนลงมือเนี่ยเราก็มาเช็คว่าเรามี resource ครบไหม เอ๊ะ ตามนั้นเลย ดูกันต่อ อ่ะ ไม่ดึงจากข้างใต้ เดี๋ยว อืม นี่ต้องแบบกลางๆ อ่า Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญโตๆที่อยู่ๆถูกส่งมาจากไหนไม่รู้ ก็เพราะว่าอาจจะไปทำอะไรถูกใจในสิ่งที่มองไม่เห็นเข้า แล้วก็แบบแอบส่งกำลังใจส่งอะไรมาใดๆมาช่วย Five of Cups อ่าฮะขึ้นสำรับถัดไป มาขยาย Five of Cups กันครับ ในการทำสิ่งใดๆก็ตามเนี่ย เราอาจจะสมมุติได้ว่าเราลงมือไปอย่างหนึ่ง step หนึ่งคือถ้วยหนึ่งใบ เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปคือถ้วยหนึ่งอันใช่ไหม เราก็ลองเราทำไปเยอะๆ เราแบบว่าหนึ่งปีผ่านมาเราไม่ได้ทำอะไรเพียงอย่างเดียวหรอก แล้วก็ไม่ได้ทำแค่ห้าอย่างด้วย ทำตั้งเยอะตั้งแยะ มันไม่ใช่ทุกถ้วยอยู่ที่มันตั้งอยู่จริงไหมครับ เนาะ มันอาจจะมีถ้วยล้มไปบ้าง แต่ก็อย่าไปอะไรอาวรณ์กับถ้วยเหล่านั้น แต่ให้เราแบบว่า analyze ครับว่าถ้วยเหล่านั้นเนี่ยทำไมมันจึงล้ม แล้วจากนั้นเนี่ยก็นำความรู้อะไรที่ได้ถึงแม้แปดเหรียญจะไม่ขึ้นแต่พูดต่อไปเลย ว่า evaluate evaluate เอ้ยถูกแล้วนี่ evaluate คือเจ็ดเหรียญนั่นแหละ ก็คือทำไมถ้วยมันถึงล้ม เรานำองค์ความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการตั้งถ้วยใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ การทำอะไรใหม่ๆนั้นเนี่ย เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา อ่า นะ นึกว่าจะขยาย ไม่ขยาย ไม่ต้องขยายละ เมื่อกี้คืออ่านเรียบร้อยละ เราไปกันต่อเลย มีอะไรเพิ่มเติม ทำอะไรก็ได้ Magician ทำสำเร็จทุกอย่าง ดาบวางอยู่หมายถึงความคิดที่สามารถวางลงได้ไม่ขึ้นมาย้อนแย้งเกะกะตลอดเวลาด้วย ได้ Empress ครับ Major อีกแล้ว อีกใบ ขออีกใบดีกว่า Empress มันตามมาจากคลิปที่แล้ว Empress ก็ขึ้น สิบไม้ สิบไม้ ใบนี้เนี่ย อ่านง่ายเลย หมายถึง การแบก การ การมีภาระที่มากเกินไป มาดูเพิ่มกันอีกหน่อย The Sun ครับ อืม นะ กลับมาที่สิบไม้กันก่อน ขยายออกมาแล้วได้ The Sun เพราะงั้นเนี่ย ถ้า ถ้าหากผู้ฟังไม่ปิดคลิปนี้ตอนที่สิบไม้ขึ้นมา ผมก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านเป็นผู้ที่เอาการเอางาน ไม่ยอม เขาเรียกว่า ไม่ท้อถอย ไม่ว่ามันจะหนัก ไม่ว่าจะเจอถ้วยล้ม ไปสักกี่ครั้ง ก็ยังลุกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ จนกระทั่งใบนี้ขึ้นมาเป็นใบที่เราคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ดูสิ มี Magician กับ The Empress คู่กันอยู่ตรงนี้ หมายความว่า ทำอะไรใดๆนั้นเนี่ย ทำได้หมดเลย มีความชิลเป็นตัวตั้งอยู่ภายใน มีการ evaluate ผลลัพธ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาทุกครั้งที่ทำ หรือก็คือ การลงมือโดยไม่ไปคาดหวังผลลัพธ์ เราสามารถ ก้าวไปใน เดินทางต่อไปในดินแดนที่ ไม่รู้จักได้ คราวนี้เนี่ย ยากผมเลย คือ เวลาที่ไพ่ The Sun ขึ้นเนี่ย ผมมักจะแบบ ไม่เอาขึ้นปกด้วยนะ ผมไม่เอาหรอก ไม่เอา The Sun ขึ้นปกหรอก เดี๋ยวแบบ คนเห็นจะเกิด bias ว่า โอ้เฮ้ย The Sun มา คลิกนี่พลังงานฉัน สำหรับช่องนี้นะครับ ผมไม่ยอมให้เกิดอะไรแบบนั้นขึ้นหรอก นี่ซ่อน แล้วเดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยเป็นปก <laughs> ไม่ให้เห็นหรอกว่า ไม่ให้เห็นหรอกก็เปิดได้ The Sun นะ อ่ะ สรุปพลังงานคลิปนี้ก็คือ การลงมือทำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการลงมือในระดับ individual หรือการ co-op กับผู้อื่น ย่อม มีอะไรบางอย่างที่แบบ มัน ไม่คาดคิด หรือไม่เป็นอย่างใจอยู่บ้าง แต่ทว่า ด้วยการที่นำ ประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ย มาปรับประยุกต์ใช้เสมอๆ โดยใจที่เป็นกลางไม่มีการยึดติดในผลลัพธ์ และ ไม่หวั่นเกรงต่อความยากลำบาก แถม ยังมี เอ่อ invisible hand invisible invitation God Guide Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยเอาใจช่วยอยู่เสมอๆนะครับ แถมด้วย The Sun ขึ้นมา เพราะงั้น The Sun ปิดขึ้นมาแบบนี้ผมคง ไม่เปิดอีกเด็กเพิ่ม เพราะปกติผมจะเปิดเรื่องของ เด็ก จะเปิดเจ้าเด็กนี้มาอ่านเรื่องว่ามีข้ออะไรที่ต้องระวังไหม แต่ดูจากลักษณะหน้าไพ่แล้วคือไม่จำเป็นเพราะว่า มีเจ็ดเหรียญขึ้น เจ็ดเหรียญขึ้นมากับห้าถ้วยหมายความว่า evaluate ทุกสรรพสิ่งแล้ว การ evaluate ทุกสรรพสิ่งหมายความว่า อะไรที่แบบจำเป็นต้องรู้หรือข้อควรระวังเนี่ยก็จะตามมา จะจะปรากฏขึ้นจากการนำสิ่งต่างๆมาพิจารณาอย่างรอบคอบอยู่แล้ว จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องเปิดเด็กนั้นขึ้นมาเพิ่ม สุดยอดไปเลยครับวันนี้ เอาล่ะ พอสมควรแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ